แตกตื่นกันอีกละ ข้าวก็เหลือน้อย ฮะ วิจ๋าเป็นไรกัน ดูเพิ่งแขวนมะม่วง เนี่ยมะม่วงลูกยักษ์ลูกสุดท้ายแล้ว ไม่อร่อยวันนี้ไปแมคโคร ได้มะม่วงไอ อะไรนะ มหาชนกมา ทำไมแตกตื่นกัน เอ้า เออตอนเช้าส้มมาน่ะ ส้มมาแล้วก็ส้มก็เดินผ่านบ้านไปเฉยๆ แม่เขาก็ทำเสียงหวานๆ ส้ม มันทำเฉยนะ ที่จริงมันก็หูตั้งแหละ มันก็ทำเฉย เอา ไปไหนกันหมดแล้วมันตื่นอะไร ตื่นแบบนี้มา2 วันละ เอ้ย2 วัน วันนี้วันที่3แล้วสิ คือตื่นแบบไม่มันตกใจอะไรกันก็ไม่รู้ว่าหายไปหนีไปทั้งกรงเลย น้ำมันหยดใส่แล้วก็ ทำให้กระเด็นออกหมดเลยไอ้พวก ไอ้ มะพร้าวอะเปลือกมะพร้าวน่ะ กล้วยหมด อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งอันนี้แขวนตั้งแต่เช้าละเพิ่งมาเจาะได้แค่นี้สงสัยมันไม่ค่อยอร่อยอะ อันนี้อร่อย ลูกนี้อร่อย <laughs> นี่อร่อยดูแม่เขา <laughs> ไม่อยากให้ใคร มาเจาะ เอี่ยวเอี้ยวอ่ะ เอ้ยเอี่ยวเอี้ยวมากินข้างล่างไม่อยากให้ไอ้แหลมมาเกาะ ก็ลดปริมาณของการให้มะม่วงไอ้ให้กล้วยน้อยลง เอาเม็ดส้มมาใส่ กินหมดแล้ว นะ มันต้องไอ้ฮือแน่เลย แล้วมันชะโงกหน้ามองเราด้วยนะ มันคิดว่าเราไม่อยู่ ตอนเช้ารู้สึกว่าไม่รู้ใครเอาลูกมาเลี้ยง ตัวสีน้ำตาลตัวน้อยๆเลย มะกรูดอะร่วงไอ้ที่ร่วงอะ มันเหมือนแบบมันเป็น ไอ้แมลงวันทองเจาะ ฝากไข่แล้วนั่นน่ะ นะ เกาะอยู่เลยกำลังเกาะอยู่เลยน่ะ น่ะตอมอยู่น่ะตอมอยู่ ตอนนี้น่าจะเก็บได้หมดแล้ว ว่าจะเก็บให้แม่เขามาดองแล้วอะต้องเริ่มแล้วเพราะว่ามันร่วงมาปุ๊บมันก็ไม่ดีเลย ไม่ดี ต้องขึ้นไปเก็บ สอยเท่าที่ได้ก่อน นี่ อันนี้ร่วง ร่วงดูน้ำมันมัน หอม เยิ้มเลย อันนี้ที่สอยได้ไอ้ลูกนี้เมื่อกี้นะเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เออนี่แมลงวันทองอะเจาะ อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวแยกไว้ก่อน แยกไว้ก่อน อันนี้มันก็ไม่ได้ร่วงอะนะ แต่ว่ามันมีแมลงวันทองเจาะ นี่ นี่ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า เอาสักหน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สอยเอาก็ได้นะ ที่จริง สอยเอาดีกว่า เพราะว่าแม่บอกว่าประมาณสัก 30 ลูก อันนี้มันก็4แล้วอะ 30 ลูก เหลืออีก 26 ลูก อุ้ย จิ๊บจิ๊บ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยสอยเอา เดี๋ยวสอยเอา สอยเอาดีกว่า นี่ อันนี้ก็ อันนี้มันร่วง ร่วง ถ้าสมมติดองวันนี้เลยก็ดีนะ ไอ้ร่วง เนี่ย อันนี้ก็ร่วง อันนี้ไม่ค่อยดี สอยต่อ สอยต่อ อันนี้สอยที่มันอยู่ไกลๆ อันนี้ร่วง พอมันเกี่ยวอีกลูกนึง อีกลูกนึงก็ร่วง เนี่ย ผิวมันแบบ ผิวมันมีตำหนิน่ะ ดูดิ มันเริ่มแบบ แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าลมมันพัดจะช้ำมากเลย มันน่าจะปลิวเคาะกับกิ่งหรือว่าก้านอื่นอะ นี่ดูเป็นแผล อันนี้ไม่ได้ร่วง ถ้ามันร่วงวันนี้ก็หั่นพรุ่งนี้ก็ยังทัน เวลาตอนนี้ก็ต้องปอกเปลือก แล้วก็ดอง เท่าไหร่ละ 5 6 7 8 8 ร่วงก็เยอะเหมือนกันแฮะ ร่วงก็เยอะเหมือนกัน เอาใหม่ ไปใหม่ มันก็เกี่ยวยากเหมือนกันอยู่นะ พอมันเป็นพวงเป็นลูกใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันก็เวลาเกี่ยว พอดึงลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกอื่นก็ร่วง ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไกลจากชายคาเหลือเกิน ที่เราจะเอื้อมถึงอ่ะ นี่ อันนี้เกี่ยว อันนี้ตก อุ้ยแตกเลย ดูน้ำ อุ้ยแตกเลยน้ำ หอม หอมมากเลย น้ำเยอะอ่ะ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง เมื่อกี้เอาลงมาก่อนหน้านี้ 2 อัน 2 ลูก 10 แล้ว 10 แล้ว อันนี้อีก 5 ดูดิ ต้องไปล้างก่อนนะ ล้างผึ่งลมให้แห้ง แล้วเวลาเราหั่นจะได้ง่าย 15 แล้ว 15 ก็ยังเหลืออีก 15 ลูก ดู <laughs> เวลาเกี่ยว อันนี้มันก็ร่วงมาด้วย ต่อดิ <laughs> ได้มาทั้งก้านเลย <laughs> นี่ อุ๊ย อันนี้ตก โอ้ย ตกกระแทกพื้นเหมือนกัน ไม่มีฟองอ่ะ เอาไม่ดีละ อันนี้ทิ้งไปเลย ได้อีก5มันจะเป็นลูกน้อยนะ ลูกน้อย มันตูดเหลืองก็เลยสอย อันนี้เหลือง อันนี้เหลือง เนี่ยมันโดนวางยาน่ะ20แล้ว 20แล้ว เหลืออีก10ลูก หมดแล้วอะตรงเนี้ย ตรงนี้หมดแล้วเนี่ย เนี่ย ตรงที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยหมดแล้ว อ้าว อะไรโคกร้องเหรอ ไม่ได้หรอกนะ ดู เศษซาก โอ้โห หอม ติดไม้ติดมือ อันนี้แบบ เอา ตกลงก็เป็นฟองฟอดออกมา ไม่เอา ไม่เอา ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย ต้องจำไม่ได้เลยนะ ทิ้งอ่ะ หอมหอม โอ้ย เอาให้ครบ เอาให้ครบ ได้อีก2ลูก ร่วงอีก2ลูก อ๋อ น่าจะพอแล้วนะ ทำวันนี้แหละมั้ง ทำวันนี้แหละ หั่นวันนี้แหละ เดี๋ยวจะไปล้างก่อน เดี๋ยวหาตะกร้าก่อนแป๊บ อันนี้ที่ร่วง อันนี้ที่ไม่ร่วง สอยเอา สอยเอา เยอะอยู่นะ เห็นแบบนี้ละ เต็มโถเลยนะ แต่ว่าเอาเปลือกออกอ่ะ ก็น่าจะลดปริมาณโถไปได้เยอะ ทำไงดี ทำไงดี มีอยู่2มือ ไปล้างสิ เอาไปล้าง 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 แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ล้างอันนี้ก่อน มันช่วงนี้ฝน ไม่ค่อยได้ล้างอันนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้โดนน้ำเท่าไหร่ ไม่รู้แปรงหายไปไหนหมดละ คือจะเอาแปรงล้าง ล้างก่อนล้างก่อน ล้างก่อนล้างก่อน ไม่เป็นคราบเลยนะ เหมือนตะไคร่อะ ดำๆ เอาที่ซ้ำก่อน โอ้ <laughs> ที่ซ้ำก่อน แหม แช่น้ำไว้ ล้างเย็นลูกโหช้ำตรงนี้ ช้ำตรงนี้ เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆ ตากแดดน่าจะดี ไอ้ที่ตากแดดไม่ใช่ลูกมะกรูดนะ หั่นเปลือกมันอะตากแดดน่าจะดี เห็นเขาซื้อใน เน็ตอะไม่รู้เขาหลอกกันหรือเปล่า เวลาหั่นก็ต้องเลือกด้วยนะดู มันจะสุ่มสี่สุ่มห้าหั่น <laughs> เฮ้ยลูกไหนเนาะ ที่แตกอะ น่าจะลูกเขียวๆ อยากจะซื้อใหม่ ไม่เหมือนแบบเดิมอ่ะ แช่น้ำหน่อยแช่น้ำหน่อย ถูถูถู หามุมก่อนหามุมก่อน ได้มุมแล้ว อะไรเนาะ หาที่วางหาที่วางแป๊บ <laughs> พักให้สะเด็ดน้ำ วางไว้ข้างนอก เดี๋ยวค่อย บ่ายๆเดี๋ยวค่อยหั่น ลูกใหญ่มากอะลูกเนี้ย มันต้องเลือกเอานะ น้ำเยอะดี แต่เม็ดก็เยอะฮะ ที่ไหนก็มีปีเนี้ย ที่ไหนก็มี ที่ไหนก็ออกลูกเยอะทุกอย่างเลย ผลหมากรากไม้อะไรทุกอย่างเลย แล้วเราก็จะปอกเปลือกหน่อย ดู แต่ส่วนมากที่ปอกอ่ะ มันเหมือนมันอิ่มๆน้ำอะนะ ฝนมันตกบ่อยหรือเปล่าไม่รู้ พอปอกได้สักแป๊บหนึ่งเอาใส่ถุงหมักไว้ ข้ามคืนแค่นั้นแหละ เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วอะ เก็บเองจะดีกว่านะ เก็บบนต้นน่ะ ที่จริงนะแปรงขนอ่อนน่ะ น่าจะดีกว่า แปรงขนอ่อน ขัดอะนะ ตั้งเยอะนะ เกิน 30 อ่ะ เพราะในบ้านมันมีไอ้ที่มันร่วงมาตอนเช้าตอนเย็นอ่ะ ไอ้ที่เก็บสะสมไว้อ่ะ เดี๋ยวก็น่าจะเต็มขวดโหลพอดี น่าจะเต็มขวดโหลพอดี ผึ่งไว้ก่อน ผึ่งไว้ให้มันแห้ง เมื่อกี้มันร่วง วันสองวันทำที แต่ปีนี้น่าจะไม่ได้ซื้อที่อื่นอ่ะ ไม่ได้ซื้อที่อื่น ทุกทีต้องเอาแบบไปซื้อที่ตลาดอ่ะ ทุกทีต้องไปซื้อที่ตลาดแล้วก็เอามาดองทยอยดอง ก๊อก ไม่ค่อยได้มีเวลาออกมาข้างนอก ร้านทุกอย่าง20แปรงทองเหลืองแล้วแปรงสีเงินอย่างนี้แหละ แต่ขัดอย่างนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะมันทำให้พื้นผิวของ วัสดุ เหมือนมัน ขัดออกก็จริงแต่ว่า มันทำให้ขูดไอ้พวกนี้ออกด้วย ผิวเคลือบอะที่เขาชุบมาน่ะ ตะไคร่น้ำ <laughs> ฝนตกก็ไม่ดี นี่มันอยู่นอกชายคา แดดส่องไหมก็ส่องนะ มีไว้อยู่นอกบ้านก็ดี ก๊อกเนี่ย ไอ้ก๊อกนี้ตั้งแต่สมัยยายแล้วนะ เขารีโนเวทบ้านใหม่อันนี้มันเคยอยู่ในห้องน้ำ แล้วออกมาไว้ข้างนอกแต่เมื่อก่อนข้างนอกก็จะมีอ่างสีขาวอันนี้เมื่อก่อนมันเคยอยู่ในบ้าน ย้ายเปลี่ยนที่ มีไว้ก็ดีนะอ่างสำหรับนอกบ้านเนี่ย ล้างซะหน่อย <laughs> ไม่ได้ล้างบ่อย ล้างซะหน่อยก็ยังดี เอา อ๋ออีล่า <laughs> ขันพระราชทาน <laughs> ขัน100 ปี ใช้ได้ก็ใช้ก่อน ไม่ต้องซื้อ ทนนะเนี่ยขันเนี่ย ขัน100 ปี ค่อยพอเอี่ยมหน่อย อ่ะ พอได้อยู่ ล้างบ้าง <laughs> มีแต่ใช้ <laughs> มีแต่ใช้ ล้างอะไรนิดๆหน่อยๆนะ นี่ พวกเศษพวกอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากเลย ที่แปรงฟันก็อย่างที่บอกแหละ แปรงฟันในพวกแปรงฟันเก่าอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่เก่าเลย แปรงฟันถูกอ่ะ เออ แปรงฟันถูกๆอ่ะ ที่มันไม่แพงอ่ะ มันแปรงมันแข็งๆหน่อยเนี่ย เอามาพวกเนี้ยมาเก็บมาเหน็บไว้ ถ้ามันเป็นแปรงฟันสำหรับในฟัน ไอ้แปรงฟันอ่ะ มันจะแข็ง เอ้ย มันจะอ่อน มันแปรงถูกมันก็จะเนื้อแข็งๆ สะอาดละ สะอาดแล้ว พอใช้ได้ พอใช้ได้ ไม่เอี่ยมอ่ะ ไม่เอี่ยมแต่ก็ไม่อ่องมาก <laughs> พอแห้งแล้วจะเห็นคราบชัดนะ บางทีนะ ก๊อกนี้ก็ดี ดีกว่าไอ้ที่มันเป็นกลมๆเกลียวๆเล็กๆน้อยๆ ได้แล้ว อันนี้ตกช้ำ อันนี้ไม่ตก เก็บรอพักให้มันแห้ง ไปแล้ว บายบาย เดี๋ยวเอาไว้มาหั่น